ไปกันเถอะ แซด โอ มาสไรเดอร์ เจ
มาสไรเดอร์ แซด โอ
ถึงจะเป็นผลงานระดับปรมาจารย์ แต่ความสำเร็จนั้นก็เป็นเรื่องยาก ถ้าจะให้เกิดขึ้นในทุกเรื่องของแฟรนไชส์ ยิ่งพอเข้าสู่ยุคมืดแห่งโทคุซัตสึ เหล่าวีรบุรุษหน้ากากมด ต่างคนต่างก็ถูกหลงลืมกันจนหมด ดังนั้นสามเรื่องราวนี้จึงเป็นโคตรตำนานที่ไม่เคยถูกเล่าขานที่ไหน แต่ผมจะขุดมาเล่าให้ฟังทั้งหมด KamenRiderShin แซด โอ และ J ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คาเมนไรเดอร์ชินโปล็อก ผลงานของอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่ เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปี มันคือโปรเจกต์เฉลิมฉลองที่ไม่พร้อมเรื่องการเงิน เพราะยุคสมัยของหน้ากากมดกำลังจะเสื่อมสลายหายไปจากจอทีวี ทำให้ทางค่ายจึงไม่กล้าอนุมัติงบประมาณซีรีส์ KamenRiderShin เลยกลายเป็น โอ วี เอ ฉบับพิเศษเพียงเรื่องเดียวจากยุคโชวะ
ผมต้องขอโทษ เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ด้วยนะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก
โดยจะเปลี่ยนการตลาดให้มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วใช้ต้นกำเนิดอันน่าสยดสยอง มาเล่าผ่านมุมมองของผู้ถูกดัดแปลง มันจึงมีทั้งความรุนแรง สมจริง และทันสมัย ซึ่งทั้งหมดคือแรงปรารถนาของอาจารย์ที่อยากจะสร้างมันขึ้นมาตั้งแต่แรก
หมายความว่ายังไง
คาเมนไรเดอร์คนนี้เลยออกมาเป็นอสูรกายสายพันธุ์อำมหิต และยังเคยมีชื่อว่าคาเมนไรเดอร์ไกอา แต่พอหน้าตายังกับแมลงกลายพันธุ์ ทีมงานจึงเปลี่ยนชื่อเป็น คาเมนไรเดอร์ชิน แทนความหมายว่าเป็นวีรบุรุษรูปแบบใหม่ รับบทโดยคุณอิชิคาวะชิน
ฉันกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
ส่วนไกอานั้นจะถูกตีพิมพ์เป็น light novel ในหัวเล่มคาเมนไรเดอร์อีฟฉบับปี สองพันสี่ ถึง สองพันเจ็ด ทุกอย่างเริ่มต้นจากงานวิจัยทางพันธุศาสตร์ของดอกเตอร์คาซามัสึริและดอกเตอร์โอนิซึกะ เพื่ออัปเกรดทุกสมรรถนะของมนุษย์ให้ดียิ่งขึ้น
ทุกวันนี้มหันตภัยโรคเอดส์ได้ฆ่าชีวิตผู้คนเป็นจำนวนมหาศาล ด้วยเหตุนี้จึงมีการริเริ่มโปรเจกต์นี้ขึ้น
โดยมีคาซามัสึริชิน ลูกชายของดอกเตอร์คาซามัสึริ เป็นผู้เข้าร่วมอาสาการทดลองนี้ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า เบื้องหน้าอันใสสะอาด จะแอบมีการฉีดยีนตั๊กแตนกลายพันธุ์เข้าสู่ ดี เอ็น เอ
ตั๊กแตน
ใช่
นั้นทำให้เขาเปลี่ยนเป็นอสูรกายสายพันธุ์อำมหิต แต่ไม่ใช่แค่ชินคนเดียวเท่านั้น เพราะมันคือการทดลองลับๆของโอนิซึกะ ผู้ต้องการสร้างสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่
เชื้อชาติใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นล่ะ
เชื้อชาติ
โดยเริ่มจากร่างกายของเขาและชิน ทำให้เมื่อคนใดคนหนึ่งกลายร่าง กระแสจิตแบบตั๊กแตนก็จะสื่อสารถึงกัน เพียงแต่โอนิซึกะยังไม่สามารถควบคุมสัญชาตญาณได้ เลยถูกกำจัดอย่างง่ายดาย ซึ่งต่างกับชินที่แยกแยะออกว่าใครเป็นใคร สามารถรักษาบาดแผล และมีมวลร่างกายเหนือมนุษย์ตลอดเวลา
ดีเลิศยังไม่มีที่ติเลย
หากเรามองว่านี่คือพรจากพระเจ้า มันก็คงจะขมขื่นไปสักหน่อย เพราะต้องแลกกับความโดดเดี่ยวในชีวิต ไปจนถึงการถูกล่าอย่างไม่จบสิ้น
ต้องไปแล้ว
คาเมนไรเดอร์ชินเลยต้องเผชิญหน้ากับโกจิมะ หรือไซบอร์กเลเวลสอง นั่นทำให้เราเห็นการต่อสู้อันดุเดือด ก่อนชินจะปลิดชีพมันอย่างโหดเหี้ยม โดยท่วงท่าที่ไม่เหมือนกับคาเมนไรเดอร์คนไหนๆ ทั้ง High Vibration Nail และ Spy Cutter จนเมื่อทุกอย่างถูกคลี่คลาย เขาก็หลีกหนีจากความวุ่นวาย แล้วหายตัวไปกับร่างไร้วิญญาณของคนรัก เป็นอันสิ้นสุดการเดินทาง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คาเมนไรเดอร์ แซด โอ อีกหนึ่งผลงานของอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่ เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีเช่นกัน มันคือโปรเจกต์ซีรีส์ที่เปลี่ยนแผนมาเป็นภาพยนตร์ และยังได้งบประมาณสูงขึ้น เพื่อโปรโมทผ่านรายการทีวีต่างๆ ในหัวเรื่องคาเมนไรเดอร์สุดแข็งแกร่ง แซด โอ ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว รับบทโดยคุณโคโดมอน นักแสดงหน้าคุ้นจากบทซิกซ์แห่งหน่วยบลูสวาท
エイリアンキャッチ。
แต่เพราะความไม่พร้อมด้านงานออกแบบ ในตัวอย่างแรกจึงใช้ costume จากคาเมนไรเดอร์แบล็กมาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า จนออกมาเป็นอย่างที่เห็นกัน
世界の平和を守るため、戦え。
โดยเนื้อหาจะย้อนกลับไปสู่ความคลาสสิก แล้วใช้ต้นแบบจากตั๊กแตน มานำเสนอภาพลักษณ์ของวีรบุรุษหน้าใหม่ ผู้เป็นเหมือนตัวแทนของหมายเลข ยี่สิบ ปี เมื่อชายหนุ่มปริศนาลืมตาขึ้นเพราะกระแสจิตบางอย่าง ที่คอยเรียกร้องให้เขาปกป้องเด็กน้อยคนหนึ่ง
เพื่อปกป้องฮิโรชิ
คาเมนไรเดอร์ แซด โอ จึงปรากฏตัวอีกครั้ง พร้อมกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจอย่างซีบลิงเกอร์ เพื่อช่วยเหลือเด็กคนนั้นจากอันตราย
แล้วก็มีผู้ชายตัวเขียวๆฮะ
แต่แล้วเขาก็ได้รู้ความเป็นมาของตัวเอง เขาคืออาโซมาซารุ ผู้ถูกอาจารย์ของตัวเองอย่างด็อกเตอร์โมจิสกิ ทดลองเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพันธุกรรม แล้วฉีด ดี เอ็น เอ สังเคราะห์จากตั๊กแตนเข้าสู่ร่างกาย นั่นทำให้เขาเปลี่ยนเป็นสิ่งมีชีวิตจักรกล นามว่า แซด โอ
ผมเป็นมนุษย์ดัดแปลงของด็อกเตอร์
โดยหลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาของการจำศีล เขาก็สามารถควบคุมการแปลงร่างของตัวเอง และยังมีพลังงานจากธรรมชาติอันไร้ขีดจำกัด หมุนเวียนอยู่
นี่แปลงร่าง
ส่วนวายร้ายของเรื่องนี้จะเกิดจากความหมกมุ่นของดอกเตอร์โมจิสกิ ผู้ต้องการสร้างสิ่งมีชีวิตจากกล
นายเองก็ไม่แตกต่างไปจากเขาหรอก
จนให้กำเนิดอสูรกายนีโอเจเนซิส นามว่าโดรัส ซึ่งเป้าหมายของมันก็คือลูกชายของด็อกเตอร์ หรือเด็กน้อยฮิโรชิ เพื่อนำมาเป็นวัตถุดิบในการสร้างร่างกายที่สมบูรณ์
บ้านะ สร้างมาทำร้ายลูกตัวเอง
คาเมนไรเดอร์ แซด โอ เลยต้องเผชิญหน้ากับพวกนีโอเจเนซิส อย่างสัตว์ประหลาดแมงมุม และสัตว์ประหลาดค้างคาว เหมือนกับเวอร์ชั่นของไอมดแดงอาละวาด
พวกมันไม่ธรรมดาเลย
ก่อนจะเดินทางไปช่วยฮิโรชิ แล้วถูกโดรัสกลืนกินให้เป็นหนึ่งเดียวกัน จนถือกำเนิดเป็นร่างสุดยอด นามว่าเลดโดรัส แต่เพราะปาฏิหาริย์จากเสียงเรียกของฮิโรชิ คาเมนไรเดอร์ แซด โอ จึงสามารถแยกตัวออกมาได้ แล้วปิดฉากสิ่งมีชีวิตจากกลโดรัส ด้วยท่าไม้ตายสุดคลาสสิกอย่าง แซด โอ คิก หลังจากนั้นเมื่อพาฮิโรชิหนีรอดออกมาได้สำเร็จ
ฮิโรชิ สดชื่นหน่อยสิ
เขาเลยตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อตามหาความหมายของการมีชีวิตต่อไป
พี่ชาย
ในส่วนของภาคต่อ ถ้าเกิดจะถามว่ามีจริงไหม ก็ต้องบอกว่าจริงแค่ครึ่งเดียว เพราะสุดท้ายโปรเจกต์มันก็ถูกยกเลิกไปซะก่อน ทำให้ร่างพัฒนาที่เข้าใกล้ความเป็นคาเมนไรเดอร์ และยังมีความสามารถของเจ็ดไรเดอร์รุ่นพี่ ตั้งแต่ วี สาม ไปจนถึงซูเปอร์วัน เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าจากเบื้องหลังของผู้กำกับอย่างคุณอาเมมิยะเท่านั้น
仕事で何年かやってたんですけども。
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คาเมนไรเดอร์ เจ ผลงานส่งท้ายของอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่ จากการต่อยอดแนวคิดและความนิยมของรายการพิเศษ คาเมนไรเดอร์ปะทะอุลตร้าแมน
ウルトラマンと仮面ライダー。
นั่นเลยทำให้คาเมนไรเดอร์คนสุดท้ายแห่งยุคโชวะ เป็นเพียงคนเดียวที่สามารถขยายร่างได้ แม้ตอนแรกอาจารย์แกจะไม่ยอมก็ตาม แต่เพราะขอบเขตทางการตลาด อาจารย์ก็เลยยกผลประโยชน์นี้ให้ ภายใต้เงื่อนไขการใช้งานอย่างจำกัด และเป็นเพียงปาฏิหาริย์ชั่วคราวจากโลกใบนี้เท่านั้น ซึ่งยังสอดคล้องกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ ที่แอบสอดแทรกลงไปในเรื่องราว ผ่านมุมมองของนักแสดงอย่าง คุณโมจิสกิ ยูตะ หรือเกคิไทแรโนเรนเจอร์ จากขบวนการไดโนเสาร์จูเรนเจอร์
タレノレンジャー激
เมื่อย้อนกลับไปสู่ยุคดึกดำบรรพ์ความจริงของเหล่าไดโนเสาร์ก็ถูกเฉลยว่าพวกมันไม่ได้หายไปเพราะภัยพิบัติทางธรรมชาติแต่เป็นเพราะการลุกลานของปีศาจต่างดาวอย่างพวกฟ็อกซ์โดยมันจะกัดกินสิ่งมีชีวิตบนโลกเป็นอาหารและยังคอยทำลายกลายสภาพสิ่งแวดล้อมให้เป็นสถานที่จำศีลของตัวนางพญา จนวันเวลาผ่านพ้นมาถึงยุคปัจจุบัน นางพญาก็เตรียมจะให้กำเนิดเหล่าทายาทสัตว์ประหลาดพวกมันเลยจำเป็นต้องหาเครื่องเซ่นบูชายัญ
เข้ามาถึงโลกมนุษย์แล้ว จงลงไปหาตัวมนุษย์บนโลกมา
ณ ค่ำคืนแห่งความเงียบสงบเมื่อเซงาวะโคจิและสาวน้อยอย่างคิมุระคานะต้องมาเผชิญหน้ากับสามปีศาจแห่งฟ็อกซ์ด้วยความบังเอิญพวกมันเลยจับตัวคานะจังและสังหารพระเอกของเราจนเสียชีวิตแต่พอเขาถูกชาวบาดาลฟื้นคืนชีพ
พวกเราคือชาวเมืองบาดาล
ด้วยพลังงานแห่งนักรบ J Power
นักรบเจพาวเวอร์เหรอ
เขาจึงสามารถแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ J
แปลงร่าง คาเมนไรเดอร์เจ
และยังมีผู้นำทางเป็นตั๊กแตนพูดได้นามว่าเบอร์รี่โดยตลอดการต่อสู้กับสามปีศาจคาเมนไรเดอร์เจถึงกลับต้องงัดทุกอย่างเพื่อกำจัดพวกมัน ทั้งการต่อยด้วยเจพันและการขับเจคอสเซอร์พุ่งเข้าชนไปจนถึงการกระโดดถีบด้วยเจคิก นั่นทำให้ช่วงท้ายเต็มไปด้วยความสะบักสะบอมเขาเลยแทบจะรับมือกับนางพญาในร่างยักษ์ไม่ไหวและเกือบจะต้องเสียคานะจังไปซะแล้วถ้าไม่ใช่เพราะปาฏิหาริย์จากโลกใบนี้ที่มอบพลังให้แก่เขาจนสามารถขยายร่างเป็น คาเมนไรเดอร์เจจัมโบ้ฟอร์เมชั่น แล้วปิดชีพนางพญาของพวกฟ็อกซ์ด้วยท่าไม้ตายที่รุนแรงที่สุดในยุคโชวะ หลังจากทุกอย่างกลับมาสู่ความสงบสุขเซงาวะและคานะจังพวกเขาก็ยังคงใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติ
พี่คะเร็วๆสิ
โอ้เจ้า
โดยที่เจ้าเบอร์รี่จะคอยเฝ้าดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงใยเสมอ
ขอบคุณมากแย่
จนกระทั่งในตอนพิเศษ Kamen Rider World การ crossover ระหว่าง แซด โอ กับ J คือความตั้งใจในการนำทั้งสองมารวมเป็นคู่หูรุ่นใหม่เพื่อคารวะแก่ตำนานดับเบิลไรเดอร์ มันเลยเป็นคำตอบด้วยว่าทำไมงานออกแบบของทั้งคู่จึงมีรูปร่างคล้ายคลึงกัน ส่วนฝั่งวายร้ายที่พากันกลับมาโดยเฉพาะชาโดว์มูน
ต้องไปจัดการพวกมันซะลาสมุนของข้า
ให้นับเป็นจุดเชื่อมโยงของเรื่องราวเล็กๆเพื่อชักนำคาเมนไรเดอร์ลงยุคทั้งสามคนเข้าสู่ระบบของโชวะไรเดอร์อย่างเป็นทางการแม้พวกเขาจะมีต้นกำเนิดในยุคเฮเซก็ตาม
ชิน แซโอ เจ
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวจากมรดกชุดสุดท้ายของสามวีรบุรุษผู้ถูกลืม ก่อนจะพบกันใหม่ ลงความเห็นไว้หน่อยครับว่า ทุกคนยังจำตัวไหนกันได้บ้างหรือเปล่า คาเมนไรเดอร์ชิน แซด โอ หรือว่า J แล้วถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด like and share กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ที่กำลังจะตามมา เพราะ AICONIC คือแหล่งรวมเรื่องราวชั้นนำของโทคุซัตสึไม่เพียงแค่ความสนุก แต่ยังมีอะไรพิเศษรอต้อนรับทุกคนอีกเยอะ แล้วไว้เจอกัน